โอ้คุณได้ใส่ทันเปิดเทอมวันที่สามพอดี ไหนลองสะพายดูสิ มันใหญ่มากเนาะเอ้า อ๋อ มันต้อง เอาไปให้อ้วนเข้าให้ไป อ้วนอันนี้พันให้อ่ะ ของแป้ง ให้อ้วนพันนี่เอาอ้วนพันนี่ให้ลูกก่อน พันข้างหลังให้มันเข้า
เดี๋ยวขอจัดของก่อน
เดี๋ยวพันก่อนต้องให้ต้องให้ให้
จัด จัดของก่อน
ให้อ้วนพันให้ก่อนเนี่ย
การบ้าน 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 <laughs>
<laughs>
ท่านประธานท่านประธานของเราที่ชักช้าอยู่นะครับทุกคนเอ้ย อุ้ยตกเป็นเนื้อบดนะยังไม่ทันขาดคำท่านประธานกลายเป็นเนื้อบดเลยท่านประธานเล่นยังไงให้ตกครับบอกผมทีได้ไหม เป็นไงครับ เฮ้ยคุ้นคุ้นไหม นี่เกมไม่เล่นได้แล้วเล่นด้วยเล่นไลฟ์กินไลฟ์ว่ะชัดเลยระวังทุกคน ถ้ามาเราจะเดินไม่ได้นะครับ เล็ก วิ่งยาวครับผม เฮ้ยอ่าไม่ได้แดกกูหรอกผมนี่เทพเจ้า speed เกมนะครับน้องๆเออตายเลย ไอ้มิสเตอร์ฟอนตี้ดัมมี่เอ้า เจ้าดิ่งว้าว เปิดไฟฉาย อ๋อเกิดบ่อครับเกิดบ่อ เกิดบ่อย ไอ้ยา ไอ้แม่หักไปแล้วกูด้วย แตกแตก เกือบยิงเลย วิ่งเลย นี่แหละ เฮ้ยหยุดก่อนกูใจไม่นิ่งพอ เนี่ยวิ่งยาวเลยวิ่งยาวไม่มีโก้โอเคเหมือนเก่งอ่ะยอมว่ะมาดิ มาดิอุ้ยอุ้ยน่ากลัวเลยทุกคนดูดิ เอ้าตายประธานแตกอีกแล้วประธานเกิดบ่อรัวๆโอ้รองประธานเอาไงดีหัวหน้ารองประธานท่านประธานมาเร็ว เอ้า ไอ้ท่านประธานอย่างกากอะครับทุกคนโอ้โหแต่กูอยากรู้ว่าน่ากลัว น่ากลัวปะ กูเกือบแตกไอ้ ขอบคุณฟังไม่จริงกว่าทุกคนให้ของ